ก็มาเยี่ยมเยียนหมู่บ้านโฮมสเตย์ครับก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องขออนุญาตเข้าไปดูบ้านกันสักหน่อยครับว่ามีที่หลับที่นอนเป็นอย่างไรบ้างครับพอเข้าไปแล้วก็ค่อนข้างจะสบายเลยทีเดียวครับหลังจากนั้นครับกิจกรรมของโฮมสเตย์ก็มีเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาได้รับรองนักท่องเที่ยวนั่นก็คือการพาไปล่องเรือครับดูวิถีชีวิตริมน้ำโขงครับจบจากทริปของการล่องเรือแล้วสุดท้ายของทริปนี้ก็คือการบวงสรวงพญานาคครับนั่นคือความหมายแล้วก็จุดประสงค์หลักที่เราได้มาที่หนองคายครับผม ครับผมเวลาเราไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยมักจะเป็นการท่องเที่ยวแบบ เที่ยวมาแล้วก็เที่ยวกลับนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่อยากจะสัมผัสวิถีชีวิตแบบธรรมชาติหรือว่าสัมผัสวิถีชีวิตของคนในพื้นที่นั้นจริงๆอ่ะตอนนี้เป็นที่นิยมมากก็คือโฮมสเตย์ครับโฮมสเตย์นี่คือการไปอยู่บ้านของชาวบ้านนะครับที่อยู่ที่นี่อยู่พื้นที่แห่งนี้นะครับไปศึกษาชีวิตโดยการไปกินไปอยู่กับเขานะครับครั้งนี้ก็เหมือนกันครับที่บ้านสีกายก็มีโฮมสเตย์เช่นกันนะครับแล้วเราไปดูกันดีกว่าครับว่าโฮมสเตย์ที่เนี่ย มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับโดยที่ตอนนี้ผมนัดคุณแม่เฉลี่ยไว้แล้วเรียบร้อยครับผมเขาจะเป็นคนให้ข้อมูลผมเองครับผม คือโฮมสเตย์ของที่นี่ก็คือการแบ่งห้องของในบ้านของเราจริงๆให้อยู่เลยใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะอยู่เพิ่นอยากรวมก็อยู่รวมได้
อืม
ถ้าใครอยากอยู่ห้องก็เป็นห้องเป็นห้องก็มี
อืม แล้วเสียค่าใช้จ่ายยังไงครับคุณแม่
ค่าใช้จ่าย หัวละ350
อืมก็จะมี
อันทานข้าวด้วย
อาหาร อ่า
กินตอนเช้าตอนเย็น
อืม อ๋อมีอาหารครบเลย
แล้วก็นอน จ้ะจ้ะมีครบเลย
โอ้อย่างนี้สบายเลย
นะ
อาหารนี่ท่าทางจะ
อาหารตามสั่ง
ตามสั่งด้วย
<laughs> เพราะว่า
อ๋อ
แขกจะมานี่ค่ะจะบอกว่าอยาก
ครับ
ทานนั่นทานนั่นทานนั่นแล้วก็สั่งมาเลยแล้วก็ทำให้เลยจ้าจ้า
อืมอ๋อสั่งออเดอร์มาเลย โอ
สั่งมาก่อนเล้ย
โอ้ยอย่างนี้เยี่ยมเลยคือสั่งมาตั้งแต่ล่วงหน้าเลย
<laughs> สั่งล่วงหน้ามาเลย
<laughs> มีแบบมีเป็นก็ให้ทานอาหารแบบที่ชาวบ้านกินกันด้วยใช่ไหมครับท้องถิ่นด้วย
จ้าจ้า ต้องกินด้วย
อืมฝรั่งมาเที่ยวมั้างไหมครับ
ฝรั่งก็มาอยู่
อืม
แต่
ฝรั่งมาก็เอามาเที่ยวในชุมชนอย่างเงี้ยครับ
จ้ะ เดียวชุมชนอย่างนี้
อืม อ๋อก็คือเหมือนกับว่าพอฝรั่งมาหรือว่าคนไทยมาก็เราก็จะพาเที่ยวในหมู่บ้านพาทำกิจกรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ ทำกิจกรรม
อืม
ไปดู กลุ่มนั่นไปดูกลุ่มนี้
อืม อย่างนี้แล้วก็แต่ละบ้านนี่ตอนนี้มีอยู่สักประมาณกี่หลังแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ประมาณ30 กว่า
30กว่าหลัง
แต่ก่อนมี40 กว่า
อ่าน้อยลง
เพราะว่าเขามีกิจกรรมอย่างอื่น
อ
ประมาณ 4-5 หลัง
ืม อืมครับผมโฮมสเตย์ของที่บ้านสีกายเนี่ยครับจริงๆแล้วผมว่าบรรยากาศดีนะฮะอย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือโฮมสเตย์ของคุณแม่อีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็โฮมสเตย์ของที่นี่ส่วนใหญ่อะคนจะมามากในช่วงที่ มีงานบั้งไฟพญานาคครับคุณแม่บอกว่า ทุกหลังคาเรือนที่เป็นโฮมสเตย์เต็มหมดทุกหลังคาเลยครับเพราะว่าที่นี่คนค่อนข้างจะแบบไม่ใช่แบบว่าบั้งไฟพญานาคจัดอีกที่หนึ่งแล้วก็จะพักที่นั่นอย่างเดียวไม่ใช่ครับคนจะไหลออกมาจนถึงบ้านสีกายเลยด้วยซ้ำครับแต่ที่ชอบมากที่สุดคือบรรยากาศครับบรรยากาศของที่นี่ค่อนข้างจะร่มเย็นนะครับแล้วก็ มีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายอากาศดีครับผมแล้วก็คนเป็นมิตรมากเดินไปก็มีแต่รอยยิ้มให้กันนะครับแล้วก็ทักทายเหมือนกับเราเป็นคล้ายๆเหมือนกับเราเป็นคนที่ชุมชนแห่งนี้เลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งผมรู้สึกว่า นี่แหละคือวิถีแห่งโฮมสเตย์จริงๆคือถ้าสมมุติว่ามันเป็นโฮมสเตย์ที่โดน set up ขึ้นมาเยอะๆอย่างเงี้ยเราเดินไปไหนก็มีแต่ลักษณะของการทักทายในเชิงแบบธุรกิจที่ผมบอกว่าธุรกิจก็คือ ทักไปงั้นๆแหละแต่ที่เนี้ยก็ถามว่าลูกไปไหนลูกทานอะไรหรือยังเนี่ยโอ้โหเนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้กลืนเข้ามาอยู่ในวิถีชุมชนของบ้านสีกายโดยแท้จริงเลยครับผมมาหนองคายก็หลายวันแล้วนะ
จ้ะ
แบบทุกอย่างมันก็ พัวพันกับพญานาคทั้งหมดเลย
จ้ะ นี่
คนที่นี่ ผูกพันกับคำว่าพญานาคมาตั้งแต่เด็ก
จ้ะจ้ะ
อย่างนี้คน แถวนี้เขาก็ค่อนข้างจะแบบว่าที่ผูกพันกับพญานาคเพราะว่าเขาอยู่ริมน้ำเนาะ
จ้ะอยู่ริมน้ำ
คือชีวิตก็อยู่กับน้ำ
ก็บอกพันพญานาค เมื่อกี้นี่ประมาณ 2-3 เดือนที่หลัง
ครับ
ที่แล้วนี่เนาะมัน
อื
พญานาครูปปั้นนี่แหละ
ครับ
ขึ้นมา ว่าจะมาอยู่สีกาย แต่สีกายไม่เอา ก็เลื่อนลงไปไปอยู่รัตนะ
อันนี้คือความเชื่อ
ไปอยู่รัตนะพอ ลงไปดูละเห็นอยู่ริมตลิ่งแล้วมันก็ขึ้นมา คนถูกหวย10 กว่างวด
อ๋อคือตอนแรกขึ้นที่นี่
จ้า
ตอนแรกรูปปั้นพญานาคขึ้นที่นี่ก่อน
จ้าจ้า เพิ่นว่าจะมาอยู่สีกาย
แต่ว่า ตอนแรกว่าจะมาอยู่สีกายที่นี่
จ้าจ้า
แต่ทีนี้เหมือนกับว่าไม่ได้มีใครรู้
ไม่ มีใครรับเอานี่นะ
ไม่มีใครรับเอาก็เคลื่อนมาอยู่ที่นู่น
ก็เคลื่อนไปอยู่นู่น
ก็มาอยู่บ้านสีกายได้สักพักแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศของที่โฮมสเตย์ที่บ้านสีกายเนี่ยค่อนข้างทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แค่มา พักแล้วก็มานอนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วบ้านสีกายยังทำให้เราได้ลิ้มรสการทำกิจกรรมที่เยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของกิจกรรมการท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งการที่จะข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าที่หมู่บ้านเนี่ยติดลาวเลยครับเพราะว่าตรงนี้เป็นสุดแดนสยามนะครับคือไปที่เขาจัดกิจกรรมนี้ก็จะเขียนไว้ชัดเจนเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากก็คือเรื่องของบรรยากาศครับบรรยากาศที่ทำให้เรารู้สึกสบายเหมือนอยู่บ้าน ก็จริงๆก็สภาพดูครับยืนมันก็เหมือนอยู่บ้านจริงๆเลยครับซึ่งผมว่า ความสำคัญของโฮมสเตย์คือทำยังไงก็ได้ให้คุณรู้สึกเหมือนคุณอยู่ที่บ้านของตัวเองนี่แหละคือความสำคัญของมันไม่ใช่ว่า ทำแล้วเข้าไปอยู่แล้วเหมือนเราไปอยู่เกสต์เฮาส์หรือว่าเราไปอยู่โรงแรมเล็กๆนี่ไม่ใช่นะครับแต่ที่เนี่ยทำให้ผมเหมือนอยู่บ้านฉะนั้น มาที่นี่คุ้มมากครับผม
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ครับผมหลังจากได้ไปเยี่ยมเยือนเรื่องของห้องพักกันเรียบร้อยแล้วครับที่โฮมสเตย์ของสีกายเนี่ยมีอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่ใครที่มาเที่ยวที่นี่ต้องได้ทำแน่นอนก็คือการล่องเรือศึกษาวิถีชีวิตริมแม่น้ำโขงครับและตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมพื้นที่ที่จะปลูกมะเขือเทศด้วยงั้นเราอย่าพลาดเลยดีกว่าครับเราไปล่องเรือกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ตรงท่าเรือของหมู่บ้านนะครับคุณแม่ อันนี้นี่ท่าเรือนี้คือชาวบ้านเขาใช้กันในการสัญจรเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยครับ
เวลา ลาวนี่ล่ะลาวข้ามมานี่ล่ะเขาเจ้าก็มาข้ามมานี่เพราะว่านรขเขาเจ้ามาเปิดเด้เปิดท่าเรือนี่
อืม อ๋อ
เปิดท่าเรือให้สัญจรไปมาหาสู่กัน
ครับ ครับ
เวลาเขาเจ้าก็ข้ามมายามมีอันนั่นนี่นะเขาเจ้ามาซื้อของซื้อหยังเขาเจ้าก็ข้ามมาก็ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
ครับ อืม อืม อ๋อคือท่าเรือตรงนี้เปิดสำหรับทางฝั่งลาวให้ข้ามมาฝั่งไทยได้
จ้าจ้า
ก็คือเขาสามารถข้ามมาตรงนี้ได้เลยแล้วก็ขึ้นไปซื้อของอะไรได้อย่างนี้นะครับ
จ้า
อ๋อ แล้วอย่างเราข้ามไปฝั่งลาวได้ไหมครับ
ได้
ได้เหมือนกัน
ต้องโทรถามเขาเจ้าก่อนว่าโทรไปว่ามีนายมาบ่คันถามเพิ่นว่าจั่งซี้คันเขาเจ้าว่ามีบ่ต้องมาคันว่าบ่มีก็คือไปได้
อ่า น่ะ อืม อ๋อเข้าใจละ
แต่เพิ่นมานี่มาได้
เอา
แต่เราไปยาก
อ้าวซะงั้นคือเขามา <laughs> มาได้ขึ้นมาได้เลยแต่เราอ่ะต้องแบบอาจจะต้องลองดูสถานการณ์หน่อยนึง
จ้า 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 ต้องรอให้ถ้ามีคันมีนายเราก็ขึ้นไปเราก็บ่
อ๋อ อืม
กล้าไปย้าน
อืม
แต่ ว่าเราเขามาได้ แต่ว่ามาหาเรานี่จะไป หนองคายไปหาหมอไปอะไรต้องผ่านผู้ใหญ่บ้านเซ็นหนังสือเรียบร้อยไปเวลาเท่าไหร่กลับเท่าไหร่
ต้องผ่านผู้ใหญ่บ้านเซ็นก่อน
จ้า
อืม
ต้องมี
อืมแล้วอย่างนี้เดี๋ยวลงไปเรือนี่เป็นเรืออะไร เรือแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
เนี่ย จ้าจ้าสองลำนี่แหละ
เรือแบบ
อืมเรือสองลำนี้เลย ไปเลยไหมไปเลยไหม
ไป
ไปแม่ไม่กลัวไหม แม่ไม่กลัวผมกลัว
แม่ไม่กลัวแม่เป็น
ผมกลัว
คนอยู่ริมน้ำโขง
แม่ไม่กลัวผมกลัว
คือบ่ใส่ชูชีพซั้น
เดี๋ยวใส่ครับเดี๋ยวใส่ เราลำไหน
ลำใหญ่
เราลำใหญ่
ใหญ่
ตอนนี้
ใหญ่พอลำไหนใหญ่
เรามาตรง เรือละ
ลำนี้บ่ใหญ่
มีเรือก็จะเป็นเรือหางยาวครับ เป็นเรือหางยาวสองลำ ลำนี้เดี๋ยวเราไปลำนี้
ลำนี้ใหญ่กว่าซั่น
ลำไหนลำไหน
ลำนี้ใหญ่
เราไปลำนี้ เราไปลำนี้เหรอ
จ้ะ
แล้ว
อย่าขับเร็วนะเบาๆนะ
ใจเย็นๆนะพี่นะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ไปช้าๆนะ
แล้วอย่างเราอยู่ติดกับแม่น้ำอย่างเงี้ยฮะเรามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะครับ
โอ้แต่แม่เกิด
ตั้งแต่แม่เกิดเลยใช่ไหม
มีแต่ผู้นั้นน่ะมานะบั้งไฟพญานาคนะ
อื
แต่แม่ยังน้อยๆอยู่ละลงมานั่งนี่แหละน้ำคิมตะลิงนี่แล้วเขาก็มานั่งสิแล้วก็มันก็สิปุ๊ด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 ขึ้น
ม อืม โอ้
บั้งไฟน่ะปุ๊ดขึ้นมา
นั่งริมตลิ่งนี่เราก็เห็นเลยเหรอครับ เออเว้ย
ปุ๊ดปุ๊ดขึ้นมาสิแดงวู้ขึ้นไปคือหลอดดอกกระโดนน่ะไฟดอกกระโดนเขาน่ะ
อ๋อ
มันสิขึ้นไปแล้วบัดนี้สิมันขึ้นไปแล้วหายปั๊บเลยขึ้นไปสูงๆละ
อ๋อ
2-3 เมตรผู้ใดมันขึ้นน่ะ
2-3 เมตรเลยเหรอครับ
จ้า
โหแสดงว่าเราก็เห็นบั้งไฟนี้มาตั้งแต่ แบบเด็กๆแล้วเลยครับ
จ้า เห็นแต่เด็ก เดี๋ยวนี้แม่
อืม
อายุแม่57แล้วนะ
57แล้ว
จ้า
โอ้โห นี่
ดูมาทุกปีทุกปีเลย
ดูมาทุกปีทุกปีเลย
จ้า แต่ปีที่แล้วนี่มันขึ้นไม่มาก
57 ครับ อ๋อปีที่แล้วมันขึ้นไม่มาก
ขึ้นแค่20ลูก
20 ลูก
จ้าแต่ก่อน300
อืม โอ้โห
500นะ แต่
โหแต่ก่อน300 500เลยครับ
14-5 ปีข้างหลังน่ะ
อื
ขึ้น
ม
มองตรงนี้ ขนาดนี้แหละมันขึ้นนะเราก็นั่งตรงน่ะ
อ่า อ๋อเราก็นั่งตรงเนี้ย
ค่ะ
ก็ขึ้นตรงเนี้ย อ๋อแล้วคนสองคนที่อยู่บริเวณริมฝั่งนี่เขาทำเกษตรอะไรกันไหมครับ
ปลูกมะเขือเทศเนี่ยปลูกมะเขือเทศเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาปลูกอะไรกันนะ อ๋อปลูกมะเขือเทศ
ปลูกมะเขือเทศอันส่งโรงงานโลซา
อ๋อ
สีเสียงไม้กับ
อืม
บันเดือ
อืมอ๋อคือถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นหน้าที่เขาปลูกมะเขือเทศเนี่ยตรงนี้ก็เต็มไปหมดเลยครับ
เต็มหมดเลย
ประมาณหน้าไหนอะแม่
อีก
อีกสักประมาณเดือนสองเดือน
2-3 เดือนก็
อ๋อ2-3 เดือน
เก็บได้แล้ว
หลังจากที่เราได้เตรียมเรือกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ลงเรือไปกับคุณแม่กองคำครับซึ่งในระหว่างที่เรานั่งเรือเนี่ยคุณแม่ก็เล่าชีวิตของคุณแม่นะครับว่าตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้คุณแม่ได้เจออะไรมาบ้างอย่างแรกเลยครับก็คืออย่างที่ผมได้ มาที่เนี่ยเพราะว่าผมต้องการมาตามหาความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคคุณแม่เขาก็เลยเล่าเลยครับว่าคุณแม่เนี่ยเห็นบั้งไฟพญานาคเนี่ยมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยครับฉะนั้นผมว่าคนหนองคายเนี่ยเขา เรียกว่ามีความผูกพันกับคำว่าพญานาคเนี่ยมากันตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษกันเลยทีเดียวและนอกจากที่ความเชื่อที่คุณแม่เล่าให้ผมฟังแล้วนะครับคุณแม่ก็บอกว่าตอนนี้ แม่น้ำโขงเนี่ยสร้างอาชีพให้กับคุณแม่แล้วก็คนในชุมชนมากมากมากมายเลยครับอย่างเช่นครับก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ก็คือเรื่องของการปลูกมะเขือเทศซึ่งทำให้ชาวบ้านที่เนี่ยได้รับรายได้จากการปลูกมะเขือเทศเนี่ยเป็นจำนวนมากครับสองครับเรื่องของการทำเกษตรครับเนื่องจากอยู่บริเวณริมแม่น้ำนะครับมันก็เลยมีความอุดมสมบูรณ์ของน้ำทำให้ปลูกอะไรก็ขึ้นครับอย่างคุณแม่เองเขาก็มีเป็นสวนเขาเรียกว่าเป็นสวนปาล์มครับซึ่งไม่น่าเชื่อว่าคนอีสานสามารถปลูกปาล์มได้แล้วนะครับซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าปลูกได้ครับเพราะว่าความที่ตรงนี้มันอยู่ติดกับน้ำเราก็แค่เอาน้ำขนขึ้นไปบนฝั่งแล้วก็เอาไปรดสวนปาล์มของคุณแม่ครับซึ่งทำให้ผมคิดขึ้นได้ว่า แม่น้ำโขงเนี่ยจริงๆแล้วครับเป็นแม่น้ำสายชีวิตเลยก็ว่าได้ครับนอกจากสร้างความเชื่อให้กับคนไทยยังสามารถสร้างอาชีพให้กับคนไทยได้อีกต่างหากครับ ครับผมหลังจากที่เราได้ทราบว่าแม่น้ำโขงนี่สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนแล้วนะครับแต่อีกหนึ่งความเชื่อครับที่ สืบทอดต่อๆกันมากับคนสีกายนั่นก็คือการบูชาแม่น้ำนะครับซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าการที่เราใช้ประโยชน์จากแม่น้ำเนี่ยนอกจากเราใช้ประโยชน์แล้วเราต้องคำนึงถึงตัวแม่น้ำด้วยว่าเราไปทำอะไรในสิ่งที่ไม่ดีไปหรือเปล่าหรือว่าเราไปลบหลู่อะไรเขาหรือเปล่านั่นก็คือโยงไปในเรื่องของความเชื่อของเรื่องเกี่ยวกับพญานาคครับเพราะเขาบอกว่าแม่น้ำโขงเนี่ย มีพญานาคเป็นคนดูแลรักษาครับและหลังจากนี้เช่นกันครับก็จะเข้าสู่เรื่องของพิธีในการที่จะ บูชาพญานาคครับซึ่งมัน ลิงก์หรือว่าเชื่อมโยงกับตัวแม่น้ำโขงโดยเฉพาะเลยครับซึ่งผมว่าผมคงจะต้องเข้าไปร่วมกับพิธีนี้อย่างแน่นอนครับผม
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ครับผมสมุดโน้ตทริปที่ 10นะครับเราเดินทางมาถึงจังหวัดหนองคายนะครับก็เพื่อที่จะตามหาความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้ไปในสถานที่ต่างๆที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันระหว่างความเชื่อกับ คนของจังหวัดหนองคายนะครับจนมาถึงสุดท้ายเนี่ยครับที่เราคิดว่าเราอาจจะได้เจอหรือไม่ได้เจอนี่คือความฝันเลยครับแต่จริงๆตอนนี้ความฝันเป็นจริงแล้วครับเพราะว่าณวันนี้ได้มีการบวงสรวงพญานาคให้เราได้ดูกันเลยซึ่งมันเป็นพิธีที่ทำปีละครั้งครับซึ่งเป็นโอกาสดีของเราทีเดียวที่จะได้เข้าไปดูว่าพิธีประกอบด้วยอะไรบ้างและที่สำคัญคือได้เข้าร่วมพิธีกับเขาด้วยครับ ตอนนี้ ที่เป็นประลัมพิธีอยู่ตอนนี้ตั้งแต่ผมมาหนองคายเนี่ยผมเพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยครับภายในพิธีนี้จะประกอบไปด้วยผมเห็นมีพานหลายพานมากคือเราจัดเรียงลำดับยังไงครับ
อันนี้คือพานคือบายสีอันนี้บายสีปากซาม
ใบสี ใบสีอะไรนะครับ
ปากซาม
ปากซาม
จ้า
แล้วอย่างข้างบนนะครับมันต่างกันยังไงครับ
อันนั้นก็บายสีเทพ
อ๋อนี่คือใบสีเทพ
อันนั้นของเทพ
ครับ
อันนั้นของพรหม อันนั้นของ
ใบสีพรหม
อันนั้นของบายสีพรหมอันนี้ของเทพ
ใบสี นั้นพรหมนิเทพแล้วองค์หลั
ไอ้นั่น108
ง 108เทพ
จ้า จ้า 108
เทพเหมือนกัน108นี่คือ
108บูชาคุณ
อ๋อบูชาคุณ
บูชาคุณคุณเจ้าที่คุณทุกอย่างนั่นแหละ
ครับ
คุณทุกอย่างบูชาคุณ
ทีนี้นอกจากมีพานต่างๆแล้ว ของที่เอามาบูชาเนี่ยครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
เอาก็มี ดอกไม้มีผลไม้9อย่าง
มีอะไรนะครับ มีผลไม้9อย่าง
มีหมาก
อันนี้คือผลไม้9อย่าง
มียามีกล้วยมีไข่ มีมะพร้าวสับปะรดมะละกอ ทุกอย่างนั่นแหละ
ในพิธีเนี่ยครับก็จะประกอบไปด้วยพานพุ่มต่างๆนะครับพานพุ่มที่เราเห็นในการจัดลำดับนะครับก็คือมีบูชาเทพครับ1แล้วก็บูชาเจ้าที่ครับและที่สำคัญเลยครับก็คือบูชาพญานาคคือตัวพญานาคที่จัดมาอย่างสวยงามที่อยู่บนประรำพิธีเนี่ยเป็นฝีมือของชาวบ้านล้วนๆเลยครับที่เขาทำขึ้นมาสดๆให้เรามาประกอบพิธีในครั้งนี้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับในการทำพิธีครั้งนี้ครับมันจะประกอบไปด้วยของทั้งหมด9อย่างครับเช่น ผลไม้9ชนิด ไข่ซึ่งไข่นี้ก็ต้องมีเลข9ครับไข่ทั้งหมด19ฟองนะครับน้ำทั้งหมด9ขวดเหมือนกันครับผมคือทุกอย่างจะต้องเป็นเลข9คือคนไทยเนี่ยถือว่าเลข9เป็นเลขมงคลของชีวิตนะครับฉะนั้นการทำแต่ละอย่างก็จะมีเลขเนี่ยประกอบกันนะครับแล้วพิธีก็มี การทำขั้นตอนแบบง่ายๆมากก็คือมีพระสงฆ์สวดครับแล้วหลังจากพระสงฆ์สวดเสร็จปุ๊บเราก็เข้ามาขอพรครับเพื่อที่จะได้ฤกษ์ได้ชัยได้พรกลับบ้านกลับช่องกันไปนะครับแบบทุกอย่างนี่มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับเชื่อมโยงกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของความเชื่อเรื่องมีความเชื่ออะไรที่เกี่ยวกับพญานาคที่แบบมีการเล่ากันต่อๆมาบ้างไหมครับ
ก็มีพญานาคเขาก็มา เข้าร่างคนนี่นะ
อื
แถว
ม
แถวพลพิสัยนี่มันมีเยอะบ้านเราไม่ค่อยมีหรอก
ครับ อืม
เราก็เชื่อ
อืม ก็คือ
เขาเรียก เท่าศรีสุโธ
เท่าศรีสุโธ
พญานาคเป็นศรีสุโธ
อืมเขาก็เข้ามาเพื่อที่จะ
จ้า
มาเหมือนกับบอก บอก เหมือนกับทำนายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
เราไปบนไปอะไรก็ได้ผล
อืม อย่างนี้นี่คือตอนนี้คือเสร็จพิธีแล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้ว
ค่ะเสร็จแล้ว
ผมมาหนองคายนี่คือผมตั้งใจมาตามหาความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคเลยนะเนี่ย
เออเออ
คือมาไล่ตั้งแต่มาดูวัดมาดูพระธาตุจนมาถึงเรื่องต่างๆจนมาสรุปตอนเนี้ย แบบมาเห็นพิธีอย่างนี้ผมก็แบบ
จ้า
ใช่แบบเหมือนกับทำให้รู้สึกว่ามาแล้ว สมบูรณ์แบบกับการท่องเที่ยว
ไม่ผิดหวัง
ครั้งนี้มากเลยไม่ผิดหวังมากเลย
เออขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับงั้นขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ อันไหนรวยอันไหนรวย หลังจากนั้นครับแล้วก็เราก็จะเอาของนะครับที่อยู่บนเนี้ยบนประลัมพิธีเนี่ย นำไปกลับบ้านครับเพื่อที่เอาไปอาจจะไปให้ลูกหลานหรือว่าเอาไปบูชาหรือว่าเอาไปรับประทานเพื่อเป็นสิริมงคลครับผม ครับผมสมุดโน้ตทริปที่ 10นะครับเราเริ่มต้นด้วยความเชื่อที่อยากจะมาพิสูจน์ว่าความเชื่อของเรื่องพญานาคกับคนหนองคายมีความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับเริ่มจากความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคเราก็เลยมาเริ่มจุดเดินทางเริ่มแรกด้วยการมาที่โบราณสถานต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสระพญานาคครับซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ให้เห็นว่าคนที่นี่ผูกพันกับคำว่าพญานาคมากน้อยแค่ไหนครับแต่เมื่อขึ้นชื่อถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเดินทางมันก็ต้องมีเรื่องของระหว่างทางด้วยครับระหว่างทางเนี่ยเราก็ได้แวะที่หมู่บ้านสีกายครับทำไมเราถึงแวะที่หมู่บ้านสีกายก็เพราะว่าที่หมู่บ้านสีกายเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายทำให้เราได้ซึมซับวิถีชีวิตมากกว่าความเชื่อที่เราได้เจอนะครับซึ่งฉะนั้นความเชื่อตรงนี้ครับทำให้ผมเดินทางเข้ามาตามหาแล้วยังได้มาร่วมกิจกรรมอย่างเช่นการทำมะพร้าวแก้วนะครับการทำอาหารของคนที่นี่รวมถึงเรื่องของวิถีชีวิตนะครับแล้วก็ได้มาเยี่ยมเยียนโฮมสเตย์ของทางบ้านสีกายด้วยครับแล้วสุดท้ายครับมาจุดจบของการเดินทางครั้งนี้คือผมได้เข้าร่วมพิธีการบวงสรวงพญานาคซึ่งผมว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ทำให้ทริปนี้สมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่ผมเคยท่องเที่ยวมาเลยครับผม
ถึงแผ่นดินนั้นแสนฮักแพงของป่าซาลาวผู้อาถานยังมีสาวสวย